การจัดเก็บรายการอ้างอิงจากฐานข้อมูล Gale eBook ฐานข้อมูล Gale On File Environment Study and Policy และฐานข้อมูล Gale On File Computer Science การจัดเก็บข้อมูลรายการอ้างอิง จากฐานข้อมูลในเครือบริษัท Gale จะมีขั้นตอนการจัดเก็บรายการอ้างอิงที่เหมือนกัน ในที่นี้จะขอยกตัวอย่าง การจัดเก็บรายการอ้างอิงจากฐานข้อมูล Gale eBook ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เข้าเว็บไซต์ของสำนักวิทยาบริการ arit.skru.ac.th แล้วคลิกที่หอสมุด จากนั้นให้คลิกที่ทรัพยากรสารสนเทศ เลือกฐานข้อมูลออนไลน์ ปรากฏฐานข้อมูลต่างๆที่ให้บริการนะคะ จากนั้นนะคะให้คลิก ที่ฐานข้อมูล Gale eBook คลิกที่ใช้บริการ ปรากฏหน้าจอนะคะ ให้ค้นหาเรื่องที่เราต้องการ จากนั้นคลิกที่ปุ่ม Search ปรากฏผลการสืบค้นนะคะ ให้คลิกที่ชื่อเรื่องที่ต้องการ จะปรากฏรายละเอียดของชื่อเรื่องนั้นนะคะ จากนั้นให้คลิกที่ปุ่ม Cite จะปรากฏหน้าจอ Citation Tool ขึ้นมานะคะ ให้เลือก APA 6 Edition นะคะ แล้วให้คลิกที่ดาวน์โหลด ก็จะทำการดาวน์โหลดไฟล์รายการอ้างอิงค่ะ จากนั้นนะคะให้ปิดหน้าจอ Citation Tool นี้ไปนะคะ และให้เราไปเปิด เว็บไซต์ myendnoteweb.com นะคะ ลงชื่อเข้าใช้งานให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นให้คลิกที่เมนู Collect Import Reference ปรากฏหน้าจอนี้นะคะ ที่เลือกไฟล์ ให้เลือกไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมาจาก Gale นะคะ จากนั้นในช่อง Import Option ให้เลือกเป็น RefMan นะคะ และในช่อง To นะคะให้เลือกกรุ๊ปที่เราต้องการที่จะจัดเก็บรายการอ้างอิงค่ะ จากนั้นนะคะให้คลิกที่ปุ่ม Import ระบบจะแจ้งว่าได้ Import รายการอ้างอิงนี้นะคะเข้ากรุ๊ปแล้ว ให้คลิกที่ชื่อกรุ๊ปก็จะแสดงรายการอ้างอิงค่ะ ก็จะมีรายการอ้างอิงนะคะที่เรา Import มาจาก Gale ปรากฏอยู่นะคะให้เราเลื่อนดูนะคะ